วันนี้เราจะมาแนะนำ อาหารเมืองของทางเหนือนะครับ ที่ร้านอาหารเฮือนเพน ใครที่มาเชียงใหม่ ถ้าอยาก มาลองอาหารพื้นเมืองที่เป็นรสชาติแบบเชียงใหม่แท้ๆก็ต้องเนี่ยครับ ขอแนะนำ ร้านอาหารเฮือนเพน ซุ้มเคาน์เตอร์ข้างหน้าก็จะมีพวกของฝากนะ เป็นพวก เนี่ย ป๊อปคอร์นกับข้าวเกรียบ ข้าวแตน มีแคบหมู อันนี้ข้าวกันจีน แล้วก็จะมีซุ้มขนมของหวาน ร้านนี้ก็ทำใหม่นะ เนี่ยเขาตกแต่งใหม่เดี๋ยวนี้ ประตูก็เป็นระบบอัตโนมัติด้วย สภาพบรรยากาศภายในร้านเดี๋ยวนี้เขาติดแอร์ จริงๆสาขาแรกอะอยู่แถว วัดพระสิงห์อะ มีแบบนั่งเป็นขันโตกเลยนะเนี่ย เอาดอข้างนอกก็มี อันนี้บรรยากาศข้างใน ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย นี่ครับ นี่ผู้สร้างตำนานอาหารเหนือร้านเฮือนเพน อยู่กับเชียงใหม่มากว่า 50 ปีนะครับ คุณยายวิภาบุรุษพัฒน์ คุณตาพิจารณ์บุรุษพัฒน์ ความอร่อยเริ่มแรกก็เป็นเพิงชั่วคราวหน้าบ้านด้วยเมนูง่ายๆ อดีตจนถึงปัจจุบันรสชาติก็ยังถูกปากแบบดั้งเดิมนะครับ อันนี้ขอ confirm นะครับว่ารสชาติ ยังเหมือนเดิม นี่ร้านเขามีบริการ หัวใจอัญมณีนะครับใครอยากจะ รู้ว่าตัวเองจะได้หินสีอะไรก็ลองเสี่ยงทายดูนะครับ75 บาทนะเนี่ยต่อการหยอดเหรียญ เดี๋ยวนี้มีตู้แช่ไวน์ด้วยนะ อาหารมาแล้วมีไส้อั่ว อันนี้จอผักกาด อันนี้ตำขนุนนี่ของโปรดเลยนะเนี่ยเพราะว่ากินประจำแต่ที่สำคัญเลยคือไส้อั่วนี่โหกินตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเนี่ยเมื่อก่อนนี้ไม่เคยพลาดเลย อันนี้น้ำพริกน้ำปูแล้วก็ลาบเมืองลาบเหนือ แล้วก็แกงหน่อ